โชว์เนี่ยโอน3 ล้าน ใครไม่
นะคะ Are you ready? One, two, three, start. แจวมาแจวจ้ำจึงน้ำนิ่งไหลลึกคิดถึงคนแจวอ้าวแจวมาแจวจ้ำจึงน้ำนิ่งไหลลึกคิดถึงคนแจวโอ้ยนะคะถูกหมดเลยถูกหมดเลยถึงจะมีหนึ่งคนตัดแจวมาแจวจ้ำจึงน้ำนิ่งไหลลึกคิดถึงคนแจวอ้าวแจวมาแจวจ้ำจึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวโอ้ยนะคะถูกหมดเลย Three start. แหม มุมกว้างซะด้วย
เราต้องหมอบมาเยอะเพื่อความซิ่ง
อ่ะได้ได้ยังไงล่ะแหม
หมอบนานไม่ได้หมอบแป๊บนึงปวดหลังเดี๋ยวปวดหลัง
โอเค Three start ค่ จิบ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 โอ้โหถูกค่ะ very good เก่งมาก โอ้โห โอ้โห โอเค โอ้ย รอรับได้ยัง
เบาไปเบาไป
ไป ไป ขอแรงกว่านี้ขอแรงกว่านี้ขอแรงกว่านี้
ทางนี้อยากเต้นไหม ไป ไม่เต้นเหรอ
โอเคหอมปากหอมคอ จีบก่อน โอ้ โอ้ my god อ่ะ ยังไง เอ๊ะ
ไปฮะไปฮะไปฮะ เฮ้ย
พี่ดิขอท้าหน่อยอ่ะตั้งกระดูกไก่เอ๊ะเอ๊ะ
นั่งนิ่งๆด้วยนั่งนิ่ง
พี่ซีพี่ซีพี่ซีลอง
ๆฮะ
โยนมาฝั่งนี้สิคะ
โยนทางนี้ได้ไหม
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ค่ะฝั่งนี้ค่ะ
อ๋อทางนี้
โอเคเอาใหม่นะ
ก็ฝากปั่นเทรนด้วยนะคะ ให้ติดอันดับหนึ่งของโลกไปเลย
ขอท่าอ้อนปิดท้ายหน่อยค่ะ
ใช่ ยังวกมาอยู่นะฮะ
ขอแบบเมี้ยวอย่างนี้ได้ไหมคะ
เงี้ยวยังไงอ่ะ
เมี้ยวเดี๋ยวเราถ่ายอยู่เดี๋ยวติดเทรนอันดับหนึ่งของโลก1 2 3เมี้ยว
อ้อนอ้อนแบบดุอ้อนแบบดุ
อ้อมแบบเซ็กซี่ก็มาขอเสียงปรบมือให้พี่ซีหน่อยค่ะ นะคะ
ถ้าหนูอ้อนหนูจะทำแบบ
คิดออกไหมเอ่ย
<laughs> อะไรอย่างนี้
ล
เขาเรียกว่าอ้อนไหมฮะไม่น่าจะอ้อน
องอ้อนบอกว่าให้นะคะ ฉิงแล้วก็คุณจูนค่ะ นะคะอ่ะก่อนจะจากกันไปเนาะเดี๋ยวให้พี่ซีฝากผลงานดีกว่าใกล้ๆมานี้ 20 กรกฎาคมจะมีหนังด้วย
ครับ ใช่ดับแสงรวีครับผมก็ เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของZeeNuNewครับก็อยากฝากด้วยนะครับก็เป็นโปรเจกต์ที่ท้าทายทั้งสองคนเลยนะครับโดยเฉพาะตัวหนูก็อย่าลืมไปดูกันเยอะๆนะครับผมสามารถเหมาลงได้ด้วยนะครับผมใครที่ไปดูรอบ3รอบกับZeeNuNewบ้างฮะ
ว้า ว้า
ใครดู3รอบบ้าง ผมกำลังเนี่ยคุยกับหนูว่าหนูเราดู3รอบมันจะเป็นยังไง <laughs> ต้องเผลอหลับได้เลยรอบที่3อะไรเงี้ย ครับผมก็ฝากด้วยครับดับแสงระวีครับภาพยนตร์ดับแสงระวีแล้วก็วันนี้ใช่ไหมตอนเที่ยงก็มี box set เปิดขายของหนูเพลงของหนูแล้วใช่เพลงหมอนอิงนะครับผมรับรองว่า MV ดีมาก ครับไปอุดหนุน box set กันด้วยนะครับผม เรียบร้อยแล้วใครอุดหนุนแล้วบ้าง เดี๋ยวผมไปขอแล้วกันไม่อุดหนุน ใช่
ไม่ใช่ว่าแอบเหมาแล้วเหรอคะ
ครับผม <laughs>
ไม่ใช่แอบเป่าไว้เต็มบ้านแล้วเหรอคะ
เป็น FC หนู รอติดตามนะครับผมรับรองว่าเพราะแน่นอนอันนี้แบบว่าฟังแบบทุกวันเลย
โอ้
ใช่ หนูก็เปิดทุกวันเลย
ฟังทุกวันนี่คือเปิดหรือว่ามีคนร้องให้ฟังคะ
เฮ้ยมีทั้งร้องแล้วก็เปิดฟังด้วยครับเวลาขับรถก็ฟังด้วย ทุกคนต้องชอบแน่นอน
ซื้อไหมคะซื้อแล้วนะคะ
ครับผม แล้วก็ฝากด้วยครับนี่วลาจีนนะครับผมนี่แล้วก็ฝากงานด้วยนะครับผมเซ็นทรัล Denim Sale นะครับผมที่เซ็นทรัลเวสเกตนะครับ
ลดสูงสุดนะคะ 70% เลยนะคะใช่สูงสุด
70% เลยเยอะมาก
70% มี1แถม1ด้วยใครอยากซื้อแบบว่าเสื้อคู่พี่ซีอย่างเงี้ยก็ซื้อได้ที่เคาน์เตอร์วรายีนนะจ๊ะ ทุกคนค่ะวันนี้ถามนิดนึงว่า guest ของเราหล่อน่ารักไหมจ๊ะ
เธอก็ว่าไป
แล้วงานวันนี้ของเราสนุกไหมคะ ถ้าวันนี้สนุกนะคะขอเสียงปรบมือให้ Central Department Store หน่อยค่ะ รวมไปถึงนะคะแบรนด์ยีนที่ร่วมทั้ง 14 แบรนด์ค่ะ
ใช่ครับผม
และที่สำคัญนะคะขอเสียงปรบมือให้กับเจ้าบ้านด้วยนะคะกับ Central Westgate ค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะขอเสียงปรบมือให้ guest ของเราค่ะคุณซีพฤกษ์ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
อย่าลืมมาช็อปกันเยอะนะครับผมอยากเห็นทุกคนแบบว่าแต่งตัวแต่งกายแบบหลายๆลุคด้วย นะครับผม
ชอบไหมจ๊ะ
ชอบไหมจ๊ะ
ชอบชอบไหมคะ
ชอบชอบไม่ชอบ
อ๋อ นะคะดูทรงแล้วเหมือนไม่อยากลงไปอยากอยู่นานๆใช่ไหมจ๊ะ โอเคขอเสียงปรบมือให้พี่ซีค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่งานหน้าเนาะ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะขอบพระคุณค่ะ
เดี๋ยวเจอกันทุกคนเดี๋ยวเจอกัน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเราถ่ายเซลฟี่ได้ไหมคะ อ๋อ โอเคขอบคุณค่ะ
โอเค เดี๋ยวเจอกันนะ
โบกมือบ๊ายบายให้แฟนๆหน่อยนะคะ โบกมือบ๊ายบายให้แฟนๆหน่อยนะคะ เอาล่ะทุกคนค่ะขอบคุณ